สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีหนึ่งมือ อีกมือหนึ่งจับกล้องนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้นี่ ตัว Bluetooth อะแดปเตอร์นะครับ นี่จะเป็น ตัวส่งสัญญาณ Bluetooth นะครับ มันสามารถส่งแล้วก็รับ ได้ด้วยนะครับ นี่ผมจะเอามาต่อกับ PC นะครับ PC ผมตัวเนี้ยมันไม่มีสัญญาณ Bluetooth นะครับ ผมก็จะเอามาต่อเพื่อที่ให้มันมีสัญญาณ Bluetooth เพื่อที่จะ ได้ส่งออกไปที่หูฟัง Bluetooth ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นหูฟัง Bluetooth สามารถรับสัญญาณ Bluetooth เป็นเสียงได้นะครับ จะมาสอนวิธีการต่อกันเลย อันดับแรกนะครับ นี่เมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้ว เราก็จะมีสาย 3.5 นะครับ เอามาต่อที่แจ็ค คำว่า transmit นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์ผมยังไม่ได้ต่อกับเครื่องเสียงอะไรเลย มันจะเป็น กากบาทสีแดงแบบนี้ ลำโพงตัวนี้ผมได้ถอดออกแล้ว นี่จากนั้นนะครับให้เอาไปเสียบที่หลังคอมพิวเตอร์ของเรา โดยที่เสียบ USB ก่อนนี่ ปึ๊บ นี่ไฟสีฟ้าจะกระพริบ ไฟสีฟ้าจะกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ กระพริบเสร็จ ตอนที่มันหายกระพริบนะครับ แสดงว่ามันเชื่อมต่อกับหูฟังของเราเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เสียงหูฟังผมดังว่ามันเชื่อมต่อแล้ว นะครับ ผมเปิดไว้ จากนั้นตอนนี้นะครับ ให้ไปเสียบกับเสียงออกนะครับ จะเป็นสีเขียว นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้น pop-up ของทาง คอมพิวเตอร์มันจะแจ้งเตือนว่ามีหูฟังเสียบอยู่ ให้เรากดคำว่าโอเค เสียงก็สามารถใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าเสียงมันจะออกหรือเปล่า เปิดเสียงขึ้น หน้าเดสก์ท็อปแล้วแต่โหลดยังไม่เสร็จนะครับยังเห็นโฟลเดอร์ขาวๆได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้ก็หยุดเวลาไปแล้วนะครับ อยู่ที่2นาที24วินะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังการใส่ นี่เสียงเป็นที่ออกเรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จสามารถใช้งานได้ แต่มันจะไม่มีไอคอน Bluetooth ขึ้นมานะครับ มันจะไม่มีไอคอน Bluetooth ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย แต่มันจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับนี่จะเป็นตัว รับและส่งสัญญาณ Bluetooth นะครับ ส่วนทางนี้ตัวนี้นะครับจะ ปุ่มแจ็คฝั่งนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณ เพื่อส่งเข้าหูฟัง Bluetooth นะครับ อย่างงนะครับนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรับนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะมาสอน การใช้ตัวส่งสัญญาณนะครับ ก็คือ transmit นะครับ เสียบเข้ากับ PC ของเราเรียบร้อย แล้วก็เสียงออกหูฟัง Bluetooth ของเราเรียบร้อย เท่ไปอีก ชอบดึง หูฟังที่มีสายนะเวลาลุกจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยลุกเลย กระตุกจะพังไปแล้วครับคอมมาแก้ปัญหาโดยการซื้อ ตัว Bluetooth มาใส่เลยครับผม คลิปนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้ ใครสงสัยอะไรก็เม้นไว้นะครับ เดี๋ยว จะมีวิธีเทคนิคต่างๆสำหรับใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ เพิ่มเติมอีกสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ